มันก็คือว่าเมื่อวานเพิ่งจะเป็นแบบในปฏิทินก็จะเป็นวันแม่แห่งชาติ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยช่วง Free Form ของทอล์กกะเทยนะคะ ก็จะทำกิจกรรมกับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นคุณแม่ของเรานะคะเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญคุณแม่ของเราแม่หมู คือแบบมันจะมีสูตรอาหารใช่ไหมประจำตระกูลอะไรเงี้ยซึ่งแบบจะต้องเลือกแบบถ้าเป็นแบบครอบครัวจีนเราต้องเลือกก็ลูกที่ไว้ใจที่สุดจะถ่ายทอดสูตรอันนี้ไปนะกลัวจะไปแพร่งพรายที่อื่นอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นคืออะไรจ๊ะ
ลาบส้ม
ลาบส้มอันนี้แม่ได้สูตรมาจากใครอ่ะ
สูตรจากคุณตา
แล้วคุณตาได้สูตรมาจากใครอ่ะ
ก็ อันนี้ไม่ได้ถามเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้แม่จะต้องสอนลูกทำลาบแต่ประเด็นก็คือ แม่จะไม่เห็นนะว่าลูกทำอะไรอยู่
ครับ
แม่จะต้องคอยบอกแล้วก็ต้องสื่อสารกับลูกเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำอะไรกันอาจารย์แม่จ๋า
ทำลาบเหนือส้ม
ลาบเหนือส้มด้วยชื่อไม่เหมือนเดิมเห็นไหมไม่ได้จะคาดหวังว่ารสชาติจะเหมือนเดิมแต่ชื่อยังไม่เหมือนเดิมเลยลาบเหนือส้มเจ้า มันมีทำอะไรก่อน
ก็ทำเนื้อหมูก่อนกันแล้วกันเนาะ
เอาเนื้อหมูทำอะไรจ๊ะ
ถ้ามีมันเนี่ยต้องเอาออกให้หมด เอาเนื้อล้วนๆค่ะ
เอาเนื้อล้วนเอาผักพืชออกหมด
เนื้อสันในเนี่ยเป็นเนื้อที่ดีที่สุดสำหรับทำลาบส้ม มันจะนุ่มค่ะ
เรียบผ่าโรย
ละเอียดแน่นะ
ละเอียดจีละเอียดมาก
ห มุนเขียงแล้วก็สับอีกครั้ง
นี่7-8 รอบแล้วจ้ะแม่จ๋าแม่จ๋า
ตักใส่ชาม โรยเกลือครึ่งช้อนชา หั่นมะนาวสัก2ลูก บีบไปในหมูเลย แล้วก็เปลือกมันน่ะเก็บไว้นะ เดี๋ยวเราจะหั่นโรยไปด้วย
คุณมีเวลาอีก
อีกนานค่ะ
โอ้มันมีความสุขมะนาวขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะเสร็จแล้วทำอะไรต่อจ๊ะ
ลูกต้องรอเส้งจี้ก่อน
เฮ้ยทำได้เหมือนกันว่ะเฮ้ย
ตอนนี้เราเอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟหน่อยเพราะเราจะลวก แล้วก็มาแช่น้ำเย็น
อะไรต่อล่ะ
ก็หั่นตับหมู
แล้วหัวใจอ่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน เส้งจีเสร็จทำอะไรต่อจ๊ะ
จีตับจีหัวใจไง
ระหว่างนี้ล้างอะไรนะจ๊ะ
ล้างผักค่ะ
ล้างผักเหรอ
ล้างผัก
ล้างอะไรบ้าง
ต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งสะระแหน่ ผักแพรว รากผักชีไม่เอาครับ ลูกหั่นผักแล้วลูกก็หั่นกระเทียมดองไว้ด้วยนะ
ผักลูกหั่นเสร็จหมดแล้วอะ
กระเทียมดอง ลูกหั่นบางๆ
เชฟในของเบิร์กดอกนี่ดีดีอ่ะดีดี แม่กระเทียมดองลูกเสร็จแล้ว
ตับหัวใจย่างลูกสุกแล้วใช่ไหม
แต่หัวใจได้แล้วเดี๋ยวเอามาหั่นหรอ
หั่นครับ
ระหว่างที่ไส้มันค่อนข้างต้องใช้เวลาปรับแต่งนานนะคะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ขอเชิญรับฟังเพลงไพเราะจากคุณชุมศรีก่อนค่ะแม่ร้องเพลงจ้ะ
ฮะ
วันก่อนเจอคุณแม่งามทิพย์ก็ฝากสวัสดีมาด้วยนะแม่ตะบอยอ่ะ
ก็ฝากสวัสดีกลับไปด้วยถ้าเจอ
แล้วแม่ไม่โกรธบอยเขาอยู่ดีเขาก็เทไปมีแฟนเป็นน้องเฟย์อ่ะ
ก็ดีแล้ว
โอเคตัวเนื้อหมูในส่วนโปรตีนลูกเซมเสร็จหมดแล้ว
หั่นเปลือกมะนาวรวมไว้กับ
หั่นเปลือกมะนาวเลยเหรอ
หั่นรวมไว้กับผัก
ข่าตะไคร้ซอยบางๆและคั่ว
ตะไคร้2ต้นหั่นข่า5แว่น
เสร็จแล้วทำไงนะตั้งไฟเหรอ
หอมกระเทียมเอาลงไปคั่วเลยหอมแล้วก็เอามาโขลก
เอาเยอะปะ
กำมือหนึ่งอ่ะ มานี่ก่อนสิ
ทำไมอ่ะ แล้วทำไงต่อทำอะไรต่อ
โขลกทุกอย่างให้เข้ากันเฮ้ย อย่าลืมเครื่องเทศอ่ะ
ฮะ
เครื่องเทศก็คั่วด้วยนะ
เอาไม่บอกแล้วโอ๊ยไปแล้วแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ
ไม่ต้องแยกต้องแยก
ต้องแยกอีก
แยกคั่วไป
อ๋อตกใจหมดเลย
เพราะเครื่องเทศมันเป็นของแห้งมันจะมีเม็ดผักชียี่หร่าพริกไทยดีปีปุยกักกะวานกานพลูดอกจันและก็อบเชย
จริงมะเนี่ย แหม
ลูกเอาพริกในซองนะใส่ไปด้วยนะ
ใส่เป็นหนึ่งช้อนชาก่อนนะ
อ๋อใช่
แม่เครื่องเทศคั่วหอมแล้ว
เอาโขลกไปด้วยเลย
โขลกไปด้วยกันเหรอ วายน้ำพริกลาบตำเองเสร็จแล้วลำดับต่อไปพูดมาเลยพูดมาเลยคุณสมศรี
เอาหมูที่หมักไว้อะค่ะ
ฮะ
เอามาบีบน้ำออกให้หมด
ส่วนน้ำที่เหลือให้เอาไปใส่กระทะ
ใส่ใน ครับตักน้ำพริกใส่ไปในน้ำที่บีบไว้เนี่ยตั้งไฟอ่อน
น้ำมันค่อยๆแห้งไปแล้วแม่
ถ้าแห้งแล้วก็เอาน้ำพริกออกก่อนแล้วเราก็จะเอาหมูที่บีบไว้น่ะลงไปคลุกในกระทะ
ทำอะไรต่อทำอะไรต่อครับ
ลูกก็ชิมรส มีรสเค็มเปรี้ยวนิดหน่อยเผ็ดก็ตามชอบหอมทอดกระเทียมทอดแล้วลูกก็คลุกไปเลยเอาเหลือไว้โรยหน้านิดหน่อย
อุ้ยมามี
ครับ
ดีเลย เรียบร้อยแล้วจ้า มาชิมสิ ดีไหมจ๊ะ
ก็โอเคนะรสชาติโอเค
อร่อยไหมจ๊ะ
ใกล้เคียงเลย
เย้ นี่เป็นของขวัญวันแม่ที่ดีไหมจ๊ะเธอจ๋า
ดีมาก
ดีมาก